ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยครับผมพูดอีกเช่นเคยนะฮะ ก็อยู่ใน Minecraft Jurassic นะครับผมนี่โคตรเท่วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดเรื่อง ที่จริงผมอัดคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะผมแต่คลิปไม่ติดนะครับผมก็คือไฟล์เสียนะ ผมจะพูดว่าผมทำอะไรไปบ้างครับผมก็คือผมไปลง diamond มานะแล้วก็ craft diamond อีกอันนึงครับผมแล้วก็ไป เขาพูดว่าไงโต๊ะ enchant แล้วผม craft เอาไว้ ผมได้คงทนกับโชคลาภครับผม ชุดเกราะฮะ คือโชคลาภนี่เป็นไอที่ดีมากผมคือขุดเพชรประมาณ ได้มา20กว่าก้อนนะฮะคือคุ้มมาก คือมันจะบวกด้วยไงตอนนี้มีเพชรอยู่6ก้อนนะ เพราะว่าผมมา craft ดาบ craft ชุดเกราะนะครับผม เดี๋ยวเท่านี้ แต่ก็ ผมก็ทำการได้ไดโนเสาร์ตัวใหม่มาครับผม มาประมาณ2ตัวนะฮะ อยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับผม ตอนนี้เราก็จะมาดูนะเสากันนะผม ที่ได้ตัวใหม่ก็ตัวนี้ครับผมเฮิร์ฟ อยู่ไหนเอ่ย อ๋อไอเขียว หายนี่เป็นไงนี่ไอเขียวครับผมนี่พี่น้องเขียวของเรานะ นี่ร้อง <laughs> โมพาเราร้องโคตรดังเลยอะ เราขออนุญาตปรับเสียงให้มันเบาลงก่อน เราไปดูแรดกันบ้างนะวันนี้ผมพูดอย่างเลยจำไม่ได้ผมคือเราได้แรดตัวผู้มาตัวเมียผมเอาทุบทั้งนั้น ช่างมัน <laughs> แล้ว เราจะไปดูของไทโรซอรัสกันบ้างครับผมก็ในเกมอาร์โกโมซาซอนะนี่ อยู่นี่ ตัวโคตรใหญ่โอ้เลือด80ละ ค่อยๆตัวโตขึ้นเรื่อยๆครับผมตอนนี้ แล้วก็มีปลาอีกตัวหนึ่งที่ผมทำไว้เสาตัวใหม่ตัวที่2ที่เป็นรูปปลาวาฬนะผมตัวสีฟ้านี่อยู่เนี่ย เดี๋ยววะ เอาหาย เอาเดี๋ยวนี่อ่ะ ปลาหาย เอาผมว่าผมวาง ที่ฟักมาแล้วนะฮะ ก็ช่างมันเลยครับเดี๋ยวเราจะพาไปดู อ๋อจำได้ละมีตัวหนึ่งใช่ เพราะ part ที่แล้วไม่ใช่ part ที่แล้วเป็นประมาณเมื่อวานนี้ผมทำการอัดคลิปแล้วก็คลิปมันเสียผมทำการ หลอมมาอีกตัวหนึ่งก็ผม หลอมไอตัวนี้ได้นี่ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเอ่ยนี่ไงนี่ตัวที่2เป็นตัวผู้เลยกันทั้งสองให้จำไม่ผิดนะ โอ้โหแม่ตัวเมียนะคือ หาคู่มันยากมาก <laughs> น่าจะมีประมาณนี้นะฮะคลิปนี้เราก็จะลงเหมืองอีกเช่นเคยนะครับผมแต่ รอบแรกผมลงเหมืองไปแล้วแต่ผมไปลง ที่บนเขาดีกว่าใช่ คือตรงนี้ โอ้ยอ๋อชอบติดเรื่อยๆเลย เดี๋ยวพอเก็บไว้ดีกว่า รู้สึกจะได้ใช้อยู่มี3ลูกละเอาไว้แบบไปลงมังกรนะฮะ มีอะไรต้องใช้อีกเหรอ แร่เหล็กครับผม แต่เอาเหล็กก่อนเหล็กเรามีเยอะซะด้วย ไม้ประมาณนี้ก็น่าจะพอกับถ่าน โอเค ประมาณนี้ครับผมเราน่าจะไหวนะ ใช่ไหม ไหวแหละ บนเขามันทางไหนวะน่าจะทางนี้นะ เราต้องวิ่งขึ้นเขาไป ฮึบฮึบโอ้โหตัวโคตรใหญ่อ่ะ ไม่ได้มาแบบดูไดโนเสาร์นานแล้วพวกนี้เป็นไงบ้าง โอ้ยตกอุ้ยลงมาเจอพอดีเลยสเตโกซอรัสครับผม ที่จริงผมอยากจะบอกว่าผมทำการอัดคลิปไว้เยอะมากนะ คือแบบทั้ง Minecraft ถ้าอีกเกมนี้ผมว่าจะทำนะเป็นเกมDark and Light ครับผมที่ใครรู้จักนะคืออัดไปแล้วผมแต่ คือแบบไฟล์มันเสียเหมือนกันนะผมเพราะว่าผมอัดประมาณ2รอบเนี่ยไฟล์เสียผมอัดไปทั้งแบบ EP แรกกับ EP 2อัดไปเลยแล้วมาอัดรอบ2ก็คือเสียงมันแตกนะก็คือผมใช้โปรแกรมAction นะแล้วผมไปปรับน้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจไปติ๊กอะไรนี่แหละ แล้วเสียงมันแตกครับผมคือต้องลบทำใหม่แล้วปัญหาคือผมลบเซิร์ฟใน Dark and Light ไม่เป็นด้วยครับผมมันลบยังไงไม่รู้นะฮะมันไม่เหมือนเกม Ark ครับผมเกม Ark นี่มันจะอยู่ใน เรียกว่าอะไรมันอยู่ในไฟล์อ่ะผมหาแล้วผมหาชื่อเซิร์ฟไม่เจอนะฮะใน Dark and Light คือแบบ เราก็จะเจอแบบสิ่งปลูกสร้างเดิมๆนะอย่างเช่นผม เหมือนเกม Ark ก็แหละถ้าผมเล่นตัวละครนี้ไปแล้วเหมือนสร้างตัวละครใหม่ไปเล่นนะฮะ ประมาณนั้นแหละ ลงเหมืองใกล้ๆนี่ก่อนแล้วกัน ไม่รู้เหมืองไหนซะด้วยลงใกล้ๆนี่ก่อนนะ มีเหมืองให้ลง เราจะสำรวจนิดเดียวพอแล้วกัน โอเค โอ้ เหมืองก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่มันไม่มี ฟอสซิลเลยอ่ะโอ้โห โอ้โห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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกนี้มีด้วยเหรอ เดี๋ยว มาจากไหนนะพวกนี้ เดี๋ยวพวกนี้มันเกิดได้เหรอเนี่ย ว่ะ ระเบิด ไม่ได้นี่ บอกเลยมีดาบไฟที่โคตรมีประโยชน์แต่ก็มีข้อเสียนะอย่าง Enderman นี่ผมคือแบบ ไล่ฆ่ามันยากมากเพราะมันติดไฟไงมันเลย warp ไปมั่วซั่วเลย ซอมบี้ก็เหรอ โอ้ย creeper มา รู้ว่ามีอีกโอเคตายหมดครับผมอีกตัวหนึ่ง อยู่ไหนวะโอ้ข้างบน ข้างบนข้างบนข้างบนแตก มาดิสไปเดอร์แมนมาดิสไปเดอร์แมนหรอแมงมุมหรอสไปเดอร์แมนมาดิครับพี่ไม่เสียบายอะไรอยู่แล้ว ขับทางไหนวะ ทางต่อไม่น่ามีอะไรแล้วแหละมาหาฟอสซิลอ่ะในนี้ไม่น่ามีฟอสซิลผมหรอก ขึ้นดีกว่าเดี๋ยวเอาถ่านกัน โอเคมีถ่านเท่าไหร่โอ้แพ็คนึงละแป๊บเดียวได้ถ่านโคตรเยอะเลย กลับดีกว่า ทางไหนวะทางนี้มั้ง ทางนี้มั้งโอ้มืดแล้วเหรอ มืดคนเร็วเลย โอเคน่าจะซอมบี้จะเกิดเยอะแล้วเนี่ย เราลงเหมืองนี้บ้าง ลงเหมืองนี้บ้างมีฟอสซิลเปล่า จัดการพวกนี้ก่อน ตายตายหมด ปักทอดไว้โอ้มีฟอสซิลครับผมสวยตรงนี้มีฟอสซิล มีเยอะด้วยว่ะ มีคริปเปอร์ใช่ไหม โอ้ เยอะ ฟอสซิลโคตรเยอะ ถ้าได้ดีเอ็นนี่จะดีใจมากเลยอ่ะ ว่าเดี๋ยวต้องใช้อันนี้เอาโชคลาภ โชคลาภใช้โชคลาภ โชคลาภ3เลยนะ โชคลาภ3เลยไง มีอะไรวะมีแค่นี้หรอ เอ้านี่จริงหรอตอนแรกเข้ามารู้สึกว่าจะมีเยอะกว่านี้ไม่ใช่หรอ มีแค่เนี้ย อ๋อตอนนี้ ไม่รู้สึกโอ้โหบุญวาสนาไม่มีเลย จะได้เท่าไหร่เนี่ยสิปัญหา หรือโชคลาภมันขุดได้แต่เพชรก็ไม่รู้นะพวกเพชรขุดได้แต่พวกแร่ประมาณนี้ใช้คำศัพท์ให้ถูกหน่อย น่าจะได้แต่พวกแร่มั้ง โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนละกัน เอานี้ก่อนละกัน ไม่ลงไปข้างล่าง เอาตรงนี้ก่อนตรงนี้ก็ใช่หรือเปล่าใช่ครับผม เพื่อจะเห็นฟอสซิลนี่ไง อ่าฮะมาตรงนี้ก่อนเพื่อจะเห็นฟอสซิล โอเค เอาฟอสซิลมาก่อนนะผมฟอสซิลสำคัญที่สุด บอกเลย ผมไม่แน่ใจว่าผมทำ จูราสสิกนี้จะจบซีซั่นหรือเปล่านะตอนนี้คือแบบ เพราะผมชีวิตในสอบมาเยอะอยู่นะ รู้ขาดตัวอะไรบ้าง <laughs> รู้ขาดตัวอะไรบ้าง มีอีกไหมอะฟอสซิลฟอสซิลฟอสซิล ต้องการฟอสซิลมหาศาล นี่ฟอสซิลเยอะมาก เหมือนฟอสซิลชัด แต่ได้ฟอสซิลน้อยมาก ฟอสซิล อ่ะ โอเคฟอสซิลครับผม เยอะเยอะให้อยู่ได้มา17ละ ช่วงเราอาจจะช่วยก็ได้มั้ง rate drop อาจจะดีขึ้นประมาณนั้นครับผม ตรงนี้อ๋อน่าจะมีฟอสซิลนี่ไง สวย สวยสวยสวย เอาถ่านเนี่ยวะ แล้วถ่าน แล้วในอนาคตขาแคนถ่านก็เป็นได้ ฟอสซิลตรงนี้อีกหนึ่ง เดี๋ยวดูไปก่อนว่าฟอสซิลเยอะมาก มีเสียงแมงมุมโอ้ยข้างบนหัวเราไม่ได้สังเกตข้างบนหัวเลย เดี๋ยวค่อยจัดการซอมบี้ด้านหน้า อึฟ กี่ก้อน หนึ่งก้อนเหรอ ค่อยจัดการแล้วกัน โอ้มีตัวนี้มี ก็คือว่ามุมนี้จะมี เหมืองอีกเสียงซอมบี้มาจากทางนี้ ผมอยากคลิปมาครับ100 วันจังเลยแต่ไม่มีเวลาว่างเล่นเหลือเกิน เดี๋ยวผมไม่ลงคลิปช้าก็นั่นแหละสอบเพราะผมเพิ่งสอบเสร็จแล้วก็ต้องมาแก้สอบอีกเพราะสอบไม่ผ่าน2 วิชานะ โหพ่อมด อยู่นี่เหรออยู่นี่อยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอมือเพิ่ม อุ้ยฟอสซิลเยอะมาก มีหัวป่ะอาจจะมีบนหัวอีกก็ได้นะ โอ้ยตกตกตก โอ้ไม่มีอ่ะไม่ได้ฟอสซิลเลยหัววะ ไม่มีเนาะเอาตก ฟอสซิลเลย โอ้โหไม่ได้23 อัน ดีกว่าไม่ได้ละโอ้ยตรงนี้นี่ไงบนหัว ไหน อะไรตรงนี้วะเนี่ย อยากรู้ อ๋อซอมบี้ตายตรงนี้เหรอ อ๋อไอเหมืองทางที่มันลึกๆใช่ตรงนี้ปะที่เรามาแล้วน่าจะใช่นะ ออกไปทางเดิมดีกว่า ขี้เกียจลงเหมืองละ อยากลุ้นแล้วกัน25 อันจะได้เลยมั้ง นี่ปะวะ หาด้วยอันนี้ตาไม่ดี บนหัวดูดีๆครับผม มึงนอนชิวเลยนะมึงนอนชิวเลยนะ ทางขึ้นใช่ทางกลับปะวะ มึงลืมทางกลับเลยเหรอ <laughs> วิ่งจั่นทั่วแมปเลย ทางไหนวะเนี่ย โอ้นี่ไง อ๋อ เราเริ่มปรับว่าอยู่ไปทุบอันเดียวแม่แตกหมด นี่ไงมีอีก นี่หยิบกาละ โคตรเนี่ยเอาทางเดิมอ๋อน่าทางนี้แหละมั้ง น่าจะใช่ปะโอ้ไม่ใช่ ทางกลับทางไหนวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว น่าเป็นรอยแยกเฉยๆตรงนี้รอยแตกเอาเนื้อหมูก่อน โอ้ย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 เยอะเยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นแก๊งมาเป็นแก๊งมาเป็นแก๊งหรอ ผมไม่อยากสู้ skeleton เลย โอ้ไม่อยากสู้พวกเชี่ยนี่เลย ไม่อยากสู้อ่ะ ขอหนีแล้วกันครับผม ไปแล้วจ้ามีเหมืองเยอะมากลงเหมืองก่อน bye bye creeper คุง ข้าไปลงโอ้โหกลับดีกว่า เห็นแล้วกลับเลย เอานะวัส ไปลงไปลงไปมาห้าวกับเพ่ อันนี้ก็เหมืองใช่ไหม เหมืองลึกจังวะเดี๋ยวนี้เหมืองลึกมากแล้วกลับดีกว่า ทางไหนวะ อันนี้ปะ ลืมละ ทางกลับเราเป็นยังไงเอ่ย เดี๋ยวมีดาบไฟ เอาเนื้อก่อน นี่ทางกลับเราเจอแล้วเจอแล้ว bye bye พวก creeper นางงู ไปครับผม ฟูฟ ผมว่าลงคลิปมานานเท่าไหร่วะ12 วันมั้งจะไม่ผิดนะที่ไปเช็คอยู่ ก็ขอบคุณที่ทุกคนยังติดตามผมก็ช่วยกันกดไลค์นะคือกดไลค์ไม่เสียตังค์ครับผมเขามันเป็นแบบกำลังใจให้ผมนะช่วยกันกดไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะผมยิ่งไลค์เยอะผมยิ่งมีกำลังใจในการทำฮะคือตอนนี้คือท้อมากอะคือแบบ คือผมอัดคลิปมัน 4-5 รอบแล้วคลิปมัน พังอะ คลิปมัน fail อะตอนนี้ผมใช้โปรแกรมอะไรวะลืมชื่อละ นะฮะจำไม่ได้แล้ว มันเป็นของค่ายเขียวอ่ะในเป็นการ์ดจออ่ะนั่นแหละผมลืมชื่อว่ะ ผมลืมชื่อละว่า ผมใช้อะไรนั่นแหละ ขออภัยให้ผมที่ลืมชื่อ action มันรู้สึกมันจะแบบ อัดคลิปนานๆบางทีมันก็แล้วกดบันทึกอย่างเงี้ยมันบันทึกนานแล้วมันก็เด้งหลุดอ่ะแล้วไฟล์มันเสียไปเลยอ่ะ คือเป็นอะไรที่แบบท้อมาก เคยเป็นที่ท้อมากไม่ชอบเลย ต้องมานั่งอัดใหม่อ่ะ ถ้าอันใหม่มันกอกลับได้จะกอกลับแล้วแต่มันแบบมันกอกลับไม่ได้ไงเข้าใจปะ ใช่มันกอวิดีโอกลับไม่ได้ ไหนวะดิ รอบนี้จะมีอะไรดีๆบ้าง อ่ะ ใส่น้ำไป โอเค รอดูว่าจะได้ตัวอะไรครับผมโอ้โห ตัวแต่ละอัน ทีเล็กแล้วเหรอ เฮ้ย ใคร ไทโลมันจะกัดกันตายว่ามันปล่อยไว้ด้วยกันอ่ะน่าจะกัดกันตายอ่ะน่าจะนะ ไม่รู้แต่ต้องลองวะว่าผมลองดูอ่ะลองไอ้ไทโลอีกตัวหนึ่ง ใช่ อยากลอง น้าซอมบี้ได้ไหมไม่ได้ซะด้วย โอ้ย ตอนนั้นคนกินแล้วอ่ะ3 ชิ้นไป เฮ้ยไว้ไทโลไปตัวสักตัวหนึ่งนะ แองเกโล ทีเร็กไม่อยากได้เลย ได้โอ้ไอ้แรดมาอีกแล้วเหรอไม่เอา ไอ้นี่เหรอไอ้ชะมดเราจะไม่ผิดเราไม่มีตัวเมียนะใช่ไหม ว่ามีตัวผู้ อ๋อไม่ได้ขาดน้ำ โอเคน้ำ ดูดิได้อะไรบ้าง โอ้ไม่มีอะไรเลยอ่ะอุ้ยสวย ดิโลดิโลสาธุปั๊บ ได้ครับผมวันนี้เราได้สองตัวใหม่เย้ได้ไฮไลท์แล้วได้ไฮไลท์คลิปแล้ว เฮ้ยได้ raptor ได้50 raptor ข้างบนเท่าไหร่50สวย วันนี้ได้สองตัวใหม่มาหนึ่ง มา เรียบร้อยนะคลิปนี้บอกเลย ขอ raptor ตัวเมียเรามีตัวผู้2 3ตัวสิใช่จะผิดมี part หนึ่งที่หรือเป็นไฟล์เสียผมเพิ่ม raptor อีกตัวหนึ่ง อันบอนเตอร์บอนโต ชื่อว่าอะไรไม่รู้นะฮะในอาคาชื่อว่าบอนโตผมจำชื่อไม่อ่านไม่ออกอะ ในไทโลมาสวย โอเค อย่ากัดพ่อนะลูกถ้ากัดพ่อคูณ2พ่อน่าจะไม่รอดละดินโลไปไม่พอ อ่ะให้เสียแล้วกันอ่ะ ไม่ใช่ทีเล็กไม่เอา ไม่เอาไม่เอาทีเล็กไม่เอา raptor ใช่ใช่ มาโอ้เพิ่มอีก3ไป โอเคเผื่ออาหารชิบหายเลย เอ้าหินเรืองแสงมาจากไหนวะเนี่ย เอามาจากไหนวะ ใช่นะครับวันนี้เราอย่างน้อยรู้ว่าแค่นี้เราได้ ไอชะมดมา เดี๋ยวเราจะตัดไปที่เราได้2ตัวนี้เลยกันแล้วครับผม โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้ raptor กับดินโลมาแล้วครับผม โคตรดี <laughs> เราต้องสร้างกรงตัวใหม่อีกแล้วสินะ ถ้าเราจะสร้างก็เก็บอะไรที่ไม่จำเป็นซะหน่อย ฐานนะเก็บไว้นี่ก่อนก็ได้รู้สึกจะไม่ได้ใช้เกะกะมาก แต่ว่าผมมีเชือกอยู่ เชือกเพราะว่าผมเอาสลามไปจากไหนไม่รู้จำไม่ได้อยู่ในนี้อันนึง มีสลามผมเลยครับเป็นเชือกมานะ ค้ามาได้2อันเลย ลงมานี่นาลงมานี่นาลงมา ฟึบเรียบร้อย นี่ไง โอ้ตัวโตแล้วน่าจะโตเต็มที่แล้วมั้งพวกนี้60 61โอ้ตัวยังไม่โตที่40แล้ว40เองนี่ก็61ละ ไป ขอ น่าจะตัวผู้ ขอตัวผู้แล้วกันพวกนี้จะเมียนะน่าจะ น่าจะแหละมันลืม สวัสดีกาลิมิมัสคู่นี้น่าจะมีความสุขกันกับไอ้ตัวนั้นนะฮะ เดี๋ยวไปดูหน่อยไททานิสครับผม น่าจะมีความสุขกันเลือกกันโอ้ เอาเมียอีกตัวหนึ่งอ่ะ เมียสองชนิดไง ยังไงควบสองควบสอง ทีเล็กตัวเมีย อยากพ่ออยากให้ลูกมีตัวผู้มากเลยแต่พื้นที่น่าจะไม่พอนะลูก <laughs> นั่นแหละถ้าจะเอาคือผมต้องขยายกรงคาโน่ด้วยคือแบบเอาคาโน่ย้ายไว้ที่อื่น นายคิดอยู่ถ้าจะย้ายนี่เอาคาโน่ไว้ไหนดี น่าจะถางตรงเนี้ยเป็นพื้นราบอะแล้วคาโน่ไว้ด้านหลังเนี่ย นั่นแหละแล้วก็สร้างต่อดินไปตรงเนี้ยต่อดิน คาโน่น่าอยู่หลังไก่ โคตรลำบากในการใช้สมองมาก มา ผลปรากฏว่าผม จะให้ไทโรมันกัดกันตายแล้วกัน แล้วจะวางไข่ไงวะ ลืมคิด วางไข่ไงวะ โอ้เข้ามาแล้วผมไข่มาแล้วนี่ไงไข่อยู่มือโอ้โหมัน มาพอดีเลยเฮ้ยไปนู่นไปไกลนู่น ปั๊บวางไข่ก่อนปุ๊บวางแล้วไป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 ไม่อยู่แล้วจ้ะ ปุ๊บ ไม่ได้แดกข้าล็อก โถ่ไอ้น้อง เดี๋ยวเรามีขึ้นลูกหัวใจตกมาไหมมัน อย่าเพิ่งมานะลูก ก็ขอโทษ น้องนอนแล้วแหละ เดี๋ยวซอมบี้เกิดลำบากอีกครับผม ที่เกียจเคลียร์นะ โอเค เอามาทำไมเนี่ย นั่นตัวนี้อันนี้น่าจะเป็นโกแรปเตอร์นะใช่ด้วย ใช่ด้วยใช่ด้วยเราล็อกไว้ก่อน สวัสดีลูกๆฮะไอ้บลู ฮะนี่ไงหยุดนะใจเย็นไอ้หนูใจเย็น <laughs> นี่ พ่อจะหาตัวแม่มาให้นะลูกๆทั้งหลาย เจ้าเป็นผู้สามแล้วตอนที่เราจะได้เมียแล้วพวกเจ้าต้องได้มีเมียสักตัวแล้ว <laughs> ต้องได้เมียสักตัวแล้ว ไป ไอ้มาอยากเข้าไปมาอยากเข้าไปอาหารแรปเตอร์เปล่า <laughs> ไอ้ตัวนี้เรามาทำไมวะเราต้องสร้างกรงดินโลใช่ครับผม ดินโลนี่ผมคิดว่า มุมนี้แหละ มุมนี้แหละ น่าจะดีที่สุด มาตรงนี้แหละ แล้วก็อุดตรงนี้ต่อ เดี๋ยวคิดก่อน เราอุดตรงนี้ก่อนดีกว่า ตรงกลางเป็นหลุมก็ ดูสวยสวยสวยเก๋แป๊บหนึ่ง ดินพอนะ แต่ไม่ได้พอแบบไม่ได้อยู่ที่นี่ไง ดินอยู่บ้านเยอะมาก โอ้โหดินไม่พอว่ะ ไม่เป็นไรแต่แค่นี้ก็ถือว่าสวยแล้ว เราแค่นี้มันก็แบบดอกไม่ได้แล้วนะ ดินโลลูกรัก ออกมา นี่แล้วก็ปักทอชนะสักหน่อย ยังไม่รู้ไหมไม่รู้ไหมไม่น่ามีแล้วแหละ โอเค แล้วปักทอชให้สักหน่อย การสมบกซอมบี้เกิดทอชไม่พอด้วย โอ้โห เราต้องหาดินสักหน่อยละ เอาดินไหนดี หาดินก่อน แป๊บเดียวไม่นานไม่นานน้องๆ พี่ต้องการดินแบบนี้ไม่นาน นี่เป็นไง ได้แพ็คหนึ่งละ นี่ 2แพ็คเรียบร้อย บอกเลย ดินหาไม่ยาก เดี๋ยวพี่ดินไม่ขาดแคลน <laughs> เดี๋ยวพี่ดินไม่ขาดแคลน ใครจะอยู่กับพี่บ้างน้องๆ ดินไม่ขาดแคลนน้องๆ โอ้ยไม่สวยครับหินมาวางไว้หวา โอ้โธ่ นี่สวยกว่าเยอะ เราดินโดเกิดนะฮะ เราจะอุดรอแล้วกัน อ๋อ ตอนนี้ดินโลเราเกิดที่เรียบร้อยนะ ไม่รู้เป็นผู้เป็นเมียไม่นำมา โอ้ยร้องแล้วว่ะ มีเสียงร้องด้วย เย็ด นี่ ดูมันมีอาหารมาให้นาย นี่จากการบ้านดินโลลัก นี่ เดี๋ยวโคตรพิษแล้ว โอ้โห โคตรเท่ เย็ด โอ้ยติดพิษด้วย โคตรเท่ เป็นไดโนเสาร์ที่แบบมีเอฟเฟกต์เท่ที่สุดที่เจอมา ไอตัวอื่นก็มีแต่คำรามมันเนาะที่ลงที่เล็กอะไรมัน โคตรเท่โคตรชอบเลยว่ะชอบดินโลมากเดี๋ยวเราไปหาอีก เดี๋ยวนะหาเหยื่อ มาเดี๋ยวเราหาให้ดินโลกัน <laughs> ชอบอ่ะ นี่มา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 นี่ <laughs> เดี๋ยวทำทางขึ้นกัน โอ้ยมีรูอะไรตรงนี้ มาเนี่ยลูกรักลูกมา โอ้ สายหลุดเอ้าสายอยู่ไหน ลงมาให้อยู่ ลงมาให้อยู่ ปัญหาคือเชือกยิงหายากอยู่ เชือกไหนวะ เฮ้ยอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวก็มาหาแล้วกันเอานี่ไงเชือกเจอแล้ว ดิโล ลูก สังหารโหดพอดีจะบ้านดี การบ้านลูก สวยสวยโอ้ตีพิษที่เขาหนึ่งกัดกัดกัด อุ้ยไม่อยากคิดสภาพมันเป็นฝูงอ่ะจะเก่งแค่ไหนตัวเนี้ย ผมไม่เอาไดโนแพดมาขออภัยครับผมเสียดายว่าจะดูเพศให้สักหน่อย เสียดายเหมือนกันไม่ได้ดูเพศ จะกาคาดเดาแล้วเพราะว่าให้ท่านผู้ชมเดานะว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียให้เดา ใครถูกก็ถูกก็ถูกกันแหละ <laughs> ไม่มีอะไร เราไปดูแรปเตอร์หน่อยตัวผู้ตัวเมียฟุฟ คอมเมนต์ใต้ด้านล่างครับว่าเราจะได้ตัวอะไรเดี๋ยวก้มหัวไว้ อยู่ไหนอยู่ไหน จ๊ะเอ๋ เอาเฮ้ยอยู่ไหนวะ ไม่บอกให้ตัวนั้นน่ะผมไม่ใช่หรอกมั้ง อย่าบอกนะเป็นนายอีกแล้วอ่ะเฮ้ยเราไม่เชื่อเดี๋ยวนับก่อน1 2 ชัดเจน ผู้สี่ละ มันไม่มีคู่จริงหรอ โอ้เราเป็นเจ้าของอ่ะไปนั่งนอน โอ้โหกินอาหารหมดยังไม่เป็น เสร็จนี่จะเป็นสัตว์เลี้ยงแล้ว โหผู้สี่ตัว กองทัพแรปเตอร์แล้วเนี่ยบอกเลย โอ้โห คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยผมเพื่อเป็นกำลังใจเล็กน้อยให้ผมทำคลิปต่อไปนะโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ ถ้าใครยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดด้วยครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะก็ กดเข้าเพจด้วยครับผมอยู่ใต้คลิปด้านล่างนี้ผมคือจะได้ติดตามข่าวสารต่างๆได้อย่างทั่วถึงครับผมโอเคบ๊ายบาย สวัสดีครับ